เรื่องธรรมวินัยต้องเป็นใหญ่ ต้องเป็นหนึ่ง ถ้าบวชมาแล้ว ไม่สามารถ อยู่ในพระวินัยของพระได้ อย่าบวชมาดีกว่า ไม่มีประโยชน์ มีแต่โทษล้วนๆพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกมารศาสนา พวกมหาโจรปล้นศาสนา พวกทำลายศาสนา ก็จะพาเหล่าอุบาสกอุบาสิกาไปจมในมหาอเวจีนรก เหมือนในตำราที่เป็นพระมหา ที่ออกจากมหาอเวจีนรกแล้ว มาเป็นปลาปากเน่าปากเหม็นนั่นแหละ เรียนกันทุกคนนี่ เขาพวกเธอเรียนไม่มีความเชื่อนี่ สักแต่ว่าเรียนนี่ เรียนมากรู้มากแต่ไม่ปฏิบัติมันมันไม่มีประโยชน์อะไร นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน แต่สำหรับเรานี่เรียนน้อยแต่เราเคารพ ทีนี้พวกเธอมันเรียนมากรู้มากแต่ไม่เคารพมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ นั่นแหละพระที่จับเงินจับทองนี่ เป็นผู้ประมาทหลักธรรมหลักวินัยเป็นผู้ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ล้านพรรษาก็ตามเวลาตายแล้วต้องไปจมในมหาเวจีนรกพร้อมอุบาสกอุบาสิกาที่ทำบุญด้วยกัน ที่สาธุด้วยกันนั่นแหละ เดี๋ยวใครจะค้าน แต่พระรูปไหนค้านก็แสดงว่าเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย แต่พระรูปไหนค้านก็แสดงว่า พวกนั้นเป็นพวกบ่อนทำลายศาสนา หาคุณงามความดีไม่มี มีแต่ความชั่วช้าลามกจกกระเปดเต็มในหัวจิตหัวใจของพวกเธอนั่น นั่นความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น ถ้าเราไม่บวชตามธรรมตามวินัย จะบวชในโพรงไม้ไผ่หรือไง นั่นแหละมีแต่พระที่ลวงโลก หากแม้นยังไม่สามารถทรงมรรคทรงผลก็ทรงธรรมทรงวินัยก็เลิศก็ประเสริฐจนประมาณไม่ได้ เหล่าอุบาสิกาที่ทำบุญทำกุศลด้วย มากราบมาไหว้ก็จะได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ต้องเป็นผู้นำที่ดีที่ไม่ใช่เป็นผู้นำที่เลวนี่ มันต้องพร้อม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 หมด เป็นเรือสำเภาใหญ่ นำพาอุบาสิกาหมู่คณะข้ามมหาสมุทรให้ได้ดิ อันนี้เรือสำเภาเล็กๆผุๆพังๆแตก เพิ่งจะออกจากฝั่งหรือออกจากฝั่งไม่ได้เลย หรือบางทีก็ไปถึงกลางทะเล สำเภาก็แตกจมตายหมด ส่วนมากเป็นอย่างนั้นหมายถึงพระวินัย ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ เรือก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ไว้แล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ เราต้องเข้าใจด้วย เราเป็น ลูกของพระองค์ไม่ใช่ว่าตั้งศาสดาเองนะลูกนะ ที่จะมาแก้ไขอย่างนั้นอย่างนี้ ก็บอกแล้วห้ามแก้ไข ห้ามเพิกถอน ห้ามบัญญัติเพิ่ม เพราะตอนนี้ก็คือ คำตรัสออกจากพระโอษฐ์แก้ว ของผู้บริสุทธิ์คือพระพุทธเจ้า ก็ทำบุญที่ก็ทำเอาที่ อยากได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ทำเอาที่ ถ้าไม่อยากได้บุญก็ไม่ต้องมาอยู่ในพุทธศาสนา นั่นเรื่องของเรื่องมัน พวกสร้าง เครื่องรางของขลัง เขาอวดอุตริว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐตัวเองมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ พวกสร้างพญานาค พวกนี้ก็ถือว่าประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ กราบไหว้ ไม่มีจิตมีใจเป็นพระเป็นสมณะบ้างเลยเลย อีกวัตถุชิกาก็ สาธุการร่วมกันกลุ่มนี้เลยที่แน่นอยู่ในนรก ส่วนมากจะลงมหาอเวจีนรกก่อน ออกจากมหาอเวจีนรกขึ้นมาก็นี่มาบริษัทบริวารของนรก กว่าที่จะขึ้นมา อยู่ในสุคติภูมิได้โอ้ยหนักก้าสักกัน ส่วนมากก็จะออกจากนั้นมาก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรตบ้างอสุรกาย บ้างต่อมาขยับมาเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นเห็นไหมล่ะ สัตว์เดรัจฉานที่มีความทุกข์ทรมาน เป็นสัตว์เดรัจฉานที่อดอยากตายอดตายอยาก เห็นหมาหมาขี้เรือนพร้อมโซไม่ได้กินอะไรนั่นแหละ พอวิบากกรรมตัวนี้ส่งผลห้าร้อยชาติห้าร้อยชาติ นั่นน่ะ แต่พวกเราไม่เข้าใจที่ ว่าพากันทำกัน กรรมตัวนี้ว่าไม่มีแล้วตายแล้วก็แล้วไป เห็นไหมประมาทไหมล่ะ เหมือนหลวงปู่ไปอยู่กับพระรูปหนึ่ง